เขาเข้าแล้วนะ
โอเคเข้าเลยนะ จะถ่ายไม่เกิน8 นาทีนะ
มึงไม่เข้าเลยเพื่อน
เขาเกิดทำให้
มันกำลังเข้าต่อ
จะถ่ายคลิปทำไมอ่ะ
เฮ้ยพล
แล้วทำไมเขามีชีวิตอ่ะเพื่อน
ก็เขาแบบมีชีวิตใช้โคมด้วยเด้อ มันสนุกดี
ทำไมเขามีชีวิต
เพลิน โรงเรียนพอจะทำลายแล้ว creeper มาอยู่2 ตัวนี่
เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน
อยู่หน้าโรงเรียนเอกกำไร
2 ล้าน 5แล้ว
ก็เขาเข้าได้แล้ว
2 3 5ของคุณวะ
ไปรวมกันที่ ไปรวมตัวกันที่หน้าห้องไอ้กำไร
เสร็จแล้ว เกือบตาย
อุ้ยเขาเกือบตายใครนี่ตัวใครนี่คือสวยแท้
ของใครอ่ะตัวนี้เหรอ ของใครอ่ะ
ใครนี่
พี่หมอมันหน้าเหรอ
พิมพ์มาแล้วพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์
เข้ามาแล้ว
หน้าโอไอ้กำไร
กำไรไม่ยอมเปลี่ยนชื่อ
ไปรวมเดี๋ยวไปรวมกันไปรวมตัวกันที่ หน้า อยู่ที่ห้องไอ้กำไรอ่ะพล โอ้ยพวกนี้มันหลงว้ายเจ็บ
บอกแล้วไงต้องไม่โกงด้วยนะ
เร็วหน้าห้องไอ้กำไรเร็ว
เขาเล่นแบบไม่มีชีวิตเลย
จริงบอก
อ่ะ
ทำไมพลไม่มี
เขาก็ไม่มี
ไปอยู่ห้องไอ้กำไรเร็วๆแต่เขามีเด้ทำไมเขา
ไม่เป็นไรพวกเราจะได้สนุกไงเล่นสนุกสนุก
เขาไม่อยากมีอ่ะ
เขาอยากไหมจะได้กินข้าวได้ แต่ระหว่างกินข้าวไม่ได้เลย
เร็วไปอยู่หน้าไปอยู่ห้องไอ้กำไร
อยู่แล้วนี่เห็นไหม
เฮ้ยเขาหลงเข้
ไอ้นี่มันยังไม่อยู่น่ะ
าประตูมังกรอ่ะ เดี๋ยวเขา
เข้าไปทำไม
หลงเข้า
เข้าไปทำไม
ไอ้กำไรอยู่ไหน
แต่พอไม่ต้องไปรวมตัวกันละไปสร้างแผ่นพิมพ์
ใครนี่ ไอ้กำไร
ไปพิมพ์ไปสร้าง
ไอ้กำไร กระโดดสิ
เขาจะสร้างอะไรดิ
เอาพิมพ์ไปสร้าง
เพิ่นแล้วเขา
โอเคนั่นแหละ
แวนด้า แวนด้า แวนด้าไม่เล่นหรอ
โอเค ร้านขายสัตว์ยังไม่ต้องสร้างเด้อ
เอาร้านแบบเซเว่นอะ
เซเว่นเขาจะสร้างช่วยพวกมันใหญ่ดี
แวนด้า แวนด้า
แวนด้า
ไอ้เบนก็ตก
แวนด้า
ออกมาเวลาอยู่
นี่อย่าตะบัดท้ายยาวเอินมันทีหลัง
ไปเรียกมันให้หน่อย แวนด้า
สร้างอยู่ตรงนี้มานี่มานี่ ตรงนี้
กินโต๊ะพนาน
ที่ไหน
ไปสร้างอยู่ไหนนะ
มาหาเขา
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหน
เออเพื่อนปะแวบวับ วับไปก็ได้ ไหนอ่ะไม่เจอ
มันอยู่แถวข้างโรงเรียน
มาข้างโรงเรียน
พี่วาบอก
เออใช่ที่ว่าคุณอ่านเอาด้วยเหรอ
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ก็เอาน้ำพิซซ่าดีกว่าเอากี่หยุดดีเปล่าไม่เอาเป็นผู้ชายคริสโตเฟอร์ไม่เอาไม่เอาเอาตัวไหนดีเลมอนโอเคได้ เดี๋ยวไปหาชื่อก่อน ทุกคน แยกย้ายซุปเปอร์มาร์เก็ตมาทางนี้
เออเขาก็ยังกินอยู่
เราขอไปดูห้องคนหน่อยเด้อนี้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ทางนี้ เข้าใจหรือไม่ ออก
เขาไปถามไอ้แบมดาไอ้แบมดามันให้เขากินขนมด้วย <laughs> ชิ้นหนึ่ง เนี่ยหยุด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 
ออกใครเนี่ยออก
พ่ออยู่ไหน ปื้นไม่แต่ใครใส่ชุดเกราะนี่
เขาใส่นะ
ใส่ทำไมอ่ะ
พิมพ์ก็ใส่ อุ้ยพอรอเขาก่อนเขาจะไปใส่ชุดเกราะ
ใส่ทำไมอ่ะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ตอนสวยก่อน <laughs> โอเค คนที่สร้างอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่
ห่วย พวก
สร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตมาหาเขา
คนไปก่อนเถอะ เดี๋ยวเขาจะเพิ่มให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ทำไมตกแต่งห้องเรียนด้วย
ถืออะไรอยู่อะมิน
ทำไมต้องเป็นเขาด้วย เขาก็ไปสร้างโรงอาหารก่อนโอ้ยไม่ใช่ร้านขายของ
เขาถืออะไรอะมิน เขาถืออะไรอะ
ไหนเนี่ย
โอ้เขาจะเอาแต่เขาเอาไม่ได้
อ๋อถือชุดเกราะอะไรมั้ง
โอเค
โอ้ยคนอะไรอ๋อมันเป็นผงไอ้นั่นอะแต่ความจริง
เนี่ยมันถืออะไรเนี่ย
มาเริ่มสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเลย
แล้วตอนนี้ คนไปเริ่มเลยเดี๋ยว
อ้าวประตูมาก่อนก็มีสอง
พี่เขาใส่อันนึงแต่มันย้อนเหมือนเดิม
โอ้ตีมันตีใครอ่ะ
เฮ้ยพอเขากดไปโดนอ่ะใครอ่ะ
<laughs> พี่ต้องตาย
เฮ้ยขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจแค่ดอก
Good afternoon teacher and children สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ
หนึ่งเพราะเขาไม่มีชีวิต
วันนี้ก็มาพบกับรายการสาระน่ารู้กันอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้พวกเรามีสาระน่ารู้ต่างๆรายละเอียดของสามเสาหลักอาเซียนมาฝากคุณพี่ๆน้องๆกันค่ะ
เพิ่นนั่น มาสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตอุปกรณ์ก็มี
และก่อนที่จะไปฟังสาระดีๆจากทางรายการก็ไปฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการ
อุปกรณ์ก็มี ประตู
เขาจะใส่แล้วนะ
กันก่อนเลยนะคะ
บล็อกเพชรบล็อกไม่ใช่บล็อกทอง
นี่เขาใส่แบบเท่มาก
บล็อกทองแล้วก็
อุ๊ยพวกคนทำอะไรอ่ะเอาคนทำให้มันเป็นแบบนั้นทำไมเพื่อจะไปปลูกอะไร
บล็อกทองแล้วก็
ถามหน่อยจะ
เอาคนทำยังห้องสมุดไม่เสร็จบอก เขาจะไปทำต่อ
ใช่
บล็อกทองแล้วก็อะไรนะจำไม่ได้ ประตู
ก็ให้ใครมาทำประตูเลื่อนน่ะ
กระจก
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ย
แล้วก็ปุ่มกด
คนน่ะมันก็เป็นอย่าไปทำเถอะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนั้นอ่ะ
ใครได้ออกหรือเปล่า
เสร็จแล้ว
ไม่มีใครออกมีแต่คนเข้าเนี่ยแหละคนฮะ
เอาบล็อกทอง
ด้ามันกำลังเข้า
เฮ้ยใครทำอะไรเนี่ย คนเรา
คนเมื่อกี้ไอ้ใหม่มันหลับ เอาฟ้าใสเพิ่นไม่ได้ใส่ชุดเกราะบอ ทำไมชุดเกราะนะ
ใส่เถอะนะใส่เถอะนะ
ใส่เถอะ ใส่เถอะนะใส่เถอะนะ
ใส่ทำไม
ไปใส่ชุดเกราะใส่เถอะนะใส่เถอะนะใส่เถอะนะ
โอ้ยใส่ก็ใส่ เกาะเพชรแล้วกัน
เฮ้ยที่นี่ที่ไหน
เขายิงพวกคนแล้วพวกคนจะกระเด็นไปที่ไหนไม่ได้
เออเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
มาช่วยสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตให้เขาหน่อย
แล้วมันจะเอาให้เขาตะกระเด็นทำไมอ่ะ
อยู่ไหนพิม
เขากระเด็นไปหลังโรงเรียนเลยเนี่ย
โอ้โคตร
โอ้ใครมาสอนเขาเนี่ยจากไหนกันเนี่ยพี่บาชื่อใครนี่ตัวเป็ด
มันโดนทำไมอ่ะ
ตัวเป็ดใคร อุ้ยเร็วรีบสร้าง
ทีมตัวไหน ตัวนี้เหรอ
ใช่ ไม่ได้ว่าใส่ชุดเกราะฮัลโหล มันมีชีวิตไหม ไม่มีแล้วจะใส่ทำไม
มันไม่มีใครสนใจแพนด้าเลยบ่นั่น
ไอ้แพนด้าอยู่ไหนอะ
นี่ ตามเข้ามาสี่ห้าใช่คืออะไรอีกกัน มาสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตสักทีเถอะ
เขาไปสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ต
ก็มาสร้างสิก็ไอ้พวกนี้มันทำเล่นกันเนี่ย เขาไม่อยากมีชีวิตอะค่ะ
ไปสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ต
กินตีนเหรอ
ห้องน้ำสร้างเสร็จแล้วเหรอ
กินเท้าเหรอบ้าอะไรซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยคนที่เขาสร้างเนี่ยเขา
ว่าคนอยู่ไหนนี่
ขี้เกียจ
เขาจะสร้างใหม่แล้วกันนะซุปเปอร์มาร์เก็ต
บอม
อุ้ยเขาเพิร์นเขาอยากมีชีวิตเขาไม่อยากอยู่ได้ไหม
แวนด้า เราไม่เขาดู
ฟ้าใสเพิ่นออกแล้วเพิ่นก็ไปเปลี่ยนเป็นผลไม่มีชีวิตได้ไหมเขาขี้เกียจเอาของขี้เกียจเล่นท่าโกงเอาของ
แวนด้า แวนด้าแวนด้า แวนด้าแวนด้า แวนด้ามันอยู่ใต้ถุน